สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะจาก อี พี ที่สามเก้าสามกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะพี่แอดไลน์กันเข้ามา ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางนะคะ พี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็น อี พี สามเก้าสาม หมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่หลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ขี้ตาแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีค่ะพี่ เหรียญเก่าสภาพใช้หลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพศสองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทหลวงพ่อโอภาสีหมายเลขสองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดค่ะพี่ปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่รอดหมายเลขสามค่ะ เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะ หมายเลขสี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ด้านหน้ามีตัวทอทหารนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเตารีดหลังตัวหนังสือค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเตารีดปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะคะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋าห้าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ พิมพ์พระรอดนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดหมายเลขห้าค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขหกค่ะพี่หกเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดค่ะพี่ เหรียญรัชกาลที่เก้านะคะจะเป็นเหรียญทรงผนวดหมายเลขหกค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขสิบเป็นพระหูยานค่ะพี่จ๋า หูยานเนื้อตะกั่วมีคราบสนิมแดงค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขแปดเป็นพระร่วงทรงเกราะค่ะพี่จ๋า เนื้อตะกั่วคราบความเก่ามาเต็มนะคะพี่ พระร่วงทรงเกราะหมายเลขแปด สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นพระสมเด็จพร้อมการเลี่ยมจับขอบเงินค่ะพี่ สมเด็จเก่าเลี่ยมจับขอบเงินนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่ เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยเก่าสวยนะคะพี่จ๋า ด้านหลังเปิดโชว์เนื้อหาประมาณนี้ค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่พี่หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบแบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋า พระสมเด็จค่ะ สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋า เป็นวัดเกตชัยโยมีร่องรอยการปิดทองลงรักค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสมเด็จนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่จ๋าปู่สุขนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆสภาพใช้เลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ หมายเลขสิบสองเก่าสวยค่ะ สิบสามเป็นเอ่อสมเด็จพระปฐมนะคะพี่จ๋าสมเด็จองค์ประถมค่ะพี่เป็นรุ่นสองเก่าสวยค่ะพี่จ๋าสีทองเหลืองอร่ามค่ะ สมเด็จองค์ปฐมสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เอ่อสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญโล่พระพรหมค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะ เหรียญโล่พระพรหมหมายเลขสิบสี่ค่ะหลังมีรอยจานสามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่เก่าสวยค่ะ สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดป่ามะไฟนะคะพี่จ๋าหล่อพ่อเงินวัดป่ามะไฟหมายเลขสิบห้าค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ สิบหกเป็นชินราชนะคะพี่จ๋าชินราชเหรียญชินราช หูเชื่อมค่ะพี่จ๋าสภาพใช้ค่ะ ชินราชเมืองพิษณุโลกนะคะพี่จ๋าเป็นชินราชหูเชื่อมสามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ พ่อเงินนครปฐมนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองค่ะ ที่ระลึกฉลองสมณศักดิ์นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อเงินปีสองสองค่ะ หมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะคะพี่จ๋าเป็นปีหนึ่งเก้าเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเก้าค่ะ สามสิบเป็นพระสังกัจจายเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าสังกัจจายเนื้อโลหะค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นตะกั่วหรือเป็นอะไรนะคะพี่จ๋าเลี่ยมเงินนะคะพี่จ๋าพระสังกัจจายพร้อมการเลี่ยมเงินค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขยี่สิบค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ หล่อเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ เหรียญหล่อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่หมายเลขสิบสี่เป็นปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อเมฆพัดยันยุ่งเลยค่ะพี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจรุ่นพิเศษค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อทันใจรุ่นพิเศษปีสองพันห้าร้อยสิบสามค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทันใจสามร้อยบาทปีหนึ่งสามหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นเครื่องรางค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักค่ะพี่ลงรักถักเชือกนะคะพี่จ๋าขนาดเทียบกับตังเหรียญหนึ่งบาทประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นเครื่องรางนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักเก่าๆเลยค่ะถักเชือกไว้นะคะพี่จ๋าลงรักเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญพระครูรุ่งค่ะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามเก้าสามไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า